ขับซ่า34
เอาครับและในตอนนี้ผมได้เดินทางมากับ Mazda Sales ประเทศไทยครับในการร่วมกิจกรรม Mazda 3 ใหม่ Sneak Preview ครับถือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับเพราะว่าถือเป็นโอกาสที่สื่อมวลชนในประเทศไทยครับจะได้สัมผัสตัวรถก่อนที่มีการเปิดตัวได้ข้อมูลเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่มีการพัฒนารวมถึงได้ทดลองขับขี่เปรียบเทียบกับโฉมในโมเดลปัจจุบันกับในโฉมใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีความแตกต่างในส่วนไหนกันบ้างนะครับโดยสถานีที่จัดในวันนี้เนี่ยแยกเป็น 4 โซนด้วยกันครับในโซนแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบพัฒนาตัวรถให้สัมพันธ์กับผู้ขับขี่ในเรื่องของการวางตำแหน่งที่นั่งรวมถึงลดการเหวี่ยงโยนตัวว่าทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยจะสัมผัสถึงความรู้สึกความสะดวกสบายในการควบคุมที่แตกต่างและก็โดดเด่นจากโฉมใน generation เดิมอย่างไงในโซนที่ 2 หรือว่าส่วนที่พูดคุยถึงเรื่องของ NVH นะครับหรือว่าเรื่องของเสียงแรงสั่นสะเทือนสถานและก็รวมถึงความนุ่มนวลในการขับขี่หรือว่าผิวสัมผัสที่อยู่รอบตัวผู้ขับครับโดยตัวรถเนี่ยมีหลายๆส่วนที่ถูกปรับพัฒนาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตำแหน่งชุดลำโพงใหม่เรื่องของการวางตำแหน่งจุดช่องเสียงต่างๆเพื่อที่จะลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาภายในห้องโดยสารโดยในพื้นที่ของสนามทดสอบนี้แยกเป็นอีก2โซนด้วยกันครับฝั่งแรกเป็นเรื่องของ handling test นะครับดูการหักเลี้ยวควบคุมการโยนตัวในสภาพของเส้นทาง track แล้วก็ multi purpose track นี้เราจะดูเรื่องของอัตราเร่งการขับขี่การตอบสนองการวิ่งเข้าในเส้นทางที่เป็นสลาลอมแล้วก็ดูครับว่าอาการเปรียบเทียบกับโฉมของ Mazda 3 ในปัจจุบันแล้วเนี่ยใน generation ใหม่ล่าสุด generation ที่ 7 นี้เนี่ยจะแตกต่างยังไงกันบ้างครับ ในเรื่องของดีไซน์ทางด้านหน้าชุดโคมไฟแนวของเส้นกระจังรวมถึงการออกแบบความแตกต่างจากทางด้านหน้า ถ้าเปรียบเทียบกับโฉมปัจจุบันจะเห็นว่าแนวไฟหน้าเนี่ยถูกดีไซน์ให้มีขนาดเรียวแล้วก็เล็กลงเส้นขอบของระยะกระจังถูกดึงแล้วก็ออกแบบเน้นเส้นแนวของกระจังเนี่ยให้เด่นขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็ใน body ของฮัชแบ็กและก็ซีดานเนี่ยถูกแบ่งแยกออกมาวิ่งจากทางด้านหน้าเนี่ยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนั่นก็คือเส้นของแนวกระจังใน body ฮัชแบ็กทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแต่ว่าใน body ที่เป็นซีดานเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมหรือว่าโคมเงานั่นเอง ส่วนของขนาดมิติตัวรถในเรื่องของระยะฐานล้อ แล้วก็รวมถึงช่วงความกว้างของระยะล้อเนี่ยในตัวใหม่ถึงแม้ว่าจะมีขนาดความยาวที่ลดลง มีมุมลาดแล้วก็ความสูงของตัวรถที่น้อยกว่าเดิม แต่ว่าระยะช่วงฐานล้อรวมถึงความกว้างเนี่ยกลับเพิ่มมากขึ้นครับ จุดที่น่าสนใจก็คือมีขนาดฐานล้อที่ยาวมากขึ้น ช่วงความกว้างระหว่างล้อหน้าและล้อหลังที่เพิ่มมากขึ้น โดยมีความสูงจากพื้นลดลงกว่าเดิมทำให้ภาพรวมตัวรถเนี่ยมีมุมลาดและมีค่า CG ที่ต่ำลงกว่าเดิม ส่วนของในรุ่นซีดานกลับทางกันนั่นก็คือความยาวรวมเพิ่มมากขึ้น มีความกว้างของตัวรถที่เท่ากับในโฉมของซีดานตัวก่อน แต่ว่ามีความสูงที่ลดลง และก็มีระยะฐานล้อ รวมถึงความกว้างของช่วงล้อที่เพิ่มมากขึ้น นั่นทำให้ทั้งฮัชแบ็กและก็ซีดาน สามารถที่จะออกแบบพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้กว้างเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มาดูรายละเอียดถึงภายในห้องโดยสารกันครับ โอ้โห เข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วจากที่เคยได้ทดลองตอน Body Concept นะครับ ยังไม่เป็นตัวจริงแบบนี้เนี่ย แตกต่างเยอะมากครับ โดยเฉพาะพอขึ้นมาแล้วสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ชัดเจนก็คือเรื่องของการวางตำแหน่งที่นั่งสำหรับผู้ขับขี่ครับ รวมถึงหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ระยะ การปรับดีไซน์ของ Head Up Display และรวมถึง MZD Connect นะครับสำหรับตัวชุดหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ฝั่งของผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับได้ 6 ทิศทางบวก การปรับดันหลังแบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยปรับ ขึ้นลงแล้วก็เลื่อนตำแหน่ง 4 ทิศทาง ดีไซน์ของชุดพวงมาลัย ผิวสัมผัส แล้วก็การออกแบบก้านพวงมาลัยที่เป็นทรงยกขึ้นมา รวมถึงสวิตช์ควบคุมเนี่ยดูเรียบง่ายมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยให้อารมณ์และก็ผิวสัมผัสในความหรูหราที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ สำหรับภายในห้องโดยสารมีการออกแบบโดยจัดให้ผู้ขับเป็นศูนย์กลางของอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่รอบตัว มีจุดที่เป็น soft touch หรือว่าผิวสัมผัสที่นุ่ม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของคอนโซลหน้า ช่องรอยต่อ ชุดคอนโซลกลางที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ที่เท้าแขนขนาดใหญ่ที่มีความนุ่ม และก็สามารถที่จะปรับเลื่อนได้ทำให้มีพื้นที่ใส่สัมภาระที่เพิ่มมากขึ้น จุดที่เป็นไฮไลท์เลยสำหรับภายในใน Skyactiv Architecture ก็คือ เรื่องของการจัดวางตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่ ให้เป็นศูนย์กลางของการควบคุมตัวรถ โดยวางชุดเบาะให้สามารถที่จะปรับได้ 6 ทิศทาง มีตำแหน่งในการเลื่อนให้สรีระของผู้ขับขี่ มีรูปทรงของกระดูกสันหลังที่เป็น S curve นั่นทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้ และจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องเคลื่อนตัวเยอะ ชุดคอนโซลกลางที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ยังมีตำแหน่งที่สูงมากขึ้นทำให้ระยะในการวางเท้าแขนและควบคุมเกียร์สามารถทำได้ง่าย สวิตช์และอุปกรณ์ต่างๆ ถูกออกแบบให้มีดีไซน์ และตำแหน่งควบคุมที่ดูเรียบง่าย แม้แต่ Heads Up Display ก็ยังปรับจากแผ่นสะท้อนที่ยื่นขึ้นมาบังสายตาเปลี่ยนเป็นแสงที่ยิงสู่กระจกหน้าโดยตรงทำให้สามารถเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องลดสายตาลงมามองที่แผ่นสะท้อนขณะที่ขับขี่อยู่บนถนน ในเรื่องของการเก็บเสียงมีการออกแบบให้โครงสร้างตัวถังลดพื้นที่หรือว่าช่องที่จะเกิดเสียงเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากสภาพแวดล้อม และเสียงที่เกิดจากโครงสร้างภายในชุดตัวถัง รวมถึงเสียงจากพื้น ในรายละเอียดวิศวกรได้เพิ่มจุดที่จะใส่วัสดุ เพื่อที่จะลดเสียงก้องสะท้อนภายในโครงสร้างของเจ้า Skyactiv Architecture ใหม่นี้ทำให้เสียงโดยรวมนั้นเบาลงกว่าเดิมมากและยังปรับดีไซน์การวางตำแหน่งลำโพงในรูปแบบใหม่เป็นครั้งแรกอีกด้วย โดยชุดเครื่องเสียงยังคงเป็นของ Bose จากในโฉมปัจจุบันที่มีอยู่ 8 ตำแหน่ง ถูกเพิ่มเป็น 12 ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์ทางด้านท้าย ทำให้โดยรวมตัวรถมีการเก็บเสียงจากพื้นและสภาพแวดล้อมได้ดีกว่าเดิมมาก เอาละครับและในตอนนี้ผมก็ปรับท่านั่งพร้อมแล้วครับ ที่จะเริ่มการทดสอบครับใน 2 station ของ Test Track ครับ
สามารถติดตามพวกเราทีมขับซ่าเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ clubza.tv ที่จะคอยอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึง YouTube ขับซ่า Channel รายการตัวเต็มไม่มีตัดเนื้อหาออกเพื่อความจุใจและอรรถรสในการรับชม แล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรถคันเด็ดๆ ที่เรานำมาทดสอบกัน
เอาละครับแล้วในตอนนี้ผมก็มาอยู่ในอีกหนึ่ง station นะครับนั่นก็คือ Handling Test เพื่อที่จะทดลองครับเหมือนกันเลยก็คือเปรียบเทียบในรุ่นโฉมปัจจุบันกับโมเดลใหม่ล่าสุดใน generation ที่ 7 นะครับว่าการควบคุมเวลาที่เข้าในเส้นทางที่เป็นทางเลี้ยวหักเข้าโค้งแล้วก็เส้นทางสภาพของตัวโยโกฮาม่าไทย Test Track เนี่ยมีรูปแบบที่เป็นเส้นทางโค้งแล้วก็เป็นขึ้นลงเนิน ความเร็วที่ถูกเซตไว้เนี่ยวิศวกรของทาง Mazda ได้มีการวางเซตช่วงจังหวะที่เราจะได้เติมความเร็วหักเลี้ยวเข้าโค้งแล้วก็เปรียบเทียบในโค้งเส้นทางต่างๆที่ใช้ความเร็วแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะจับได้ถึงช่วงจังหวะการทำงานการตอบสนองต่อการเร่งเสียงของพื้นนะครับแล้วก็รวมถึงการโยนตัวที่จะเกิดขึ้นจากภายในตัวรถครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผ่านความเร็วประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นหักเลี้ยวเข้าโค้งบอกให้เลี้ยงแล้วก็ คงความเร็วนี้ไว้ตลอดเส้นทางโค้งครับตามแนวการขับแบบธรรมชาตินั่นก็คือเพื่อให้ผู้ขับสัมผัสได้ถึงช่วงจังหวะการโยนตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกันครับว่า ใน Mazda 3 ใหม่นี้เนี่ยจะมีอาการโยนตัวเป็นยังไงฮะ ครับและในตอนนี้ก็สลับมาอยู่ใน Mazda 3 ใหม่แล้วครับการที่ได้ทดลองแบบต่อเนื่องอย่างนี้ก็ทำให้ได้รู้สึกเปรียบเทียบชัดเจนนะครับ อย่างแรกเลยเมื่อขึ้นมาบนรถคันนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างแบบชัดเจนเลยก็คือตำแหน่งที่นั่งครับตัวชุดเบาะเนี่ยปรับได้ 6 ทิศทางแล้วก็ มีชุดที่ปรับ lumbar seat เนี่ยที่แยกปรับรายละเอียดในช่วงจังหวะในการปรับตั้งเนี่ยทำให้ได้ท่านั่งที่กระชับดีครับรวมถึงขนาดวงของพวงมาลัยแล้วก็การปรับพวงมาลัย4ทิศทาง กับสิ่งที่แตกต่างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของทัศนวิสัยมุมมองครับเสา A-pillar เนี่ยดูเป็นมุมลาดแล้วก็มีขนาดที่เรียวเล็กกว่าชัดเจนครับ ตอนนี้เริ่มเข้าโค้งด้วยความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะของการควบคุมความเร็วเนี่ยขับในโค้งเดียวกันในแบบที่ใช้ช่วงความเร็วสม่ำเสมอเหมือนกันเพื่อที่จะดูการโยนตัวรวมถึงการบังคับควบคุมครับ อีกจุดหนึ่งที่สัมผัสได้ถึงความแตกต่างเช่นกันก็คือเรื่องของการเก็บเสียงครับเสียงจากพื้นเนี่ยเข้ามาน้อยกว่าครับเรียกว่าเป็นการเก็บเสียงที่ดีขึ้นในระดับที่สัมผัสได้ตั้งแต่ช่วงความเร็วประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ที่ความเร็วสูงเดี๋ยวคงต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่สลับออกนอกจาก handling track แล้วนะครับจากนั้นเรื่องของการแตะเบรกเพื่อที่จะชะลอความเร็วตัวแป้นเบรกเนี่ยถูกปรับให้มีความรู้สึกในการสัมผัสในช่วงการตอบสนองที่ดีขึ้นครับ รวมถึงเกียร์ 6 สปีดในการทำงานชุดนี้ ช่วงที่มีการขึ้นลงเนินเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงช่วงอาการจังหวะการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ที่ ในตัว 3 ใหม่นี่ราบเรียบแล้วก็ต่อเนื่องกว่าพอสมควรเลยทีเดียวครับ เอาละครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่พอจะได้ความรู้สึกนะครับในเรื่องของการตอบสนองแล้วก็เรื่องของการบังคับควบคุมเดี๋ยวไปต่อในอีกฝั่ง track หนึ่งที่ Multi Purpose Track ครับ เอาละครับและในตอนนี้ก็มาอยู่ในอีกหนึ่ง station นั่นก็คือ ในสถานีทดสอบที่ลาน Multi-Purpose นะครับ ในสถานีนี้เราจะได้ทดลองเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของการควบคุมดูการทำงานของระบบ GVC นะครับ ไปเลยฮะ ช่วงแรกนี้ให้กด 0 100 ครับแล้วก็ดู เสียงอัตราเร่งการทำงานช่วงความนุ่มนวลความราบเรียบในการเปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์นะครับ100แล้วครับ ก็เลี้ยงความเร็วไปเพื่อที่จะดูช่วงจังหวะในการ แตะเบรกเพื่อที่จะควบคุมสัมผัสอาการครับในช่วงจังหวะที่ชะลอความเร็วลง ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตอนที่ได้ขับในตัว All New Generation ที่ 7 แล้ว ความรู้สึกของแป้นเบรกเนี่ยต่างกันพอสมควรครับ ตอนนี้ก็จะหยุดชะลอความเร็วจากนั้นเติมคันเร่งขึ้นไปครับแล้วก็จะเลี้ยงดูที่ความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันอาจจะดูเป็นความเร็วที่ไม่สูงมากนักแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นก่อนที่ผมจะมาขับเนี่ย นั่งอยู่ในตำแหน่งผู้โดยสารก่อนครับ เส้นทางโค้งที่ถูกวางเซตไว้เนี่ยที่ความเร็วนี้เพื่อที่จะขับด้วย อัตราเร่งและก็ช่วงความเร็วเท่าๆกันนะครับในแต่ละส่วนของ station เพื่อที่จะดูอาการแล้วก็แรงเหวี่ยงที่เกิดขึ้นกับตัวรถ จากนั้นต่อเนื่องเข้าสลาลอมดูครับที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูช่วงจังหวะของการโยนตัวนะครับ ถ้าเทียบกับตอนที่ขับใน Handling Track แล้วเนี่ย ใน Multi-Purpose เรามีช่วงจังหวะที่ได้หักเลี้ยวแล้วก็สังเกตอาการการทำงานของระบบ GVC ที่เยอะกว่าครับตอนนี้ก็จะเติมคันเร่งเลยครับขึ้นไปที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ ผมจะยกคันเร่งเพื่อที่จะฟังเสียงดูครับ เอาละครับ ก็พอได้ความรู้สึกเดี๋ยวจะเอาความรู้สึกนี้ไปเปรียบเทียบในคัน Generation ที่ 7 กันครับใน All New Mazda 3 เอาละครับมาอยู่ในคันใหม่แล้วอัตราเร่งก่อนเลยครับ0ถึง100ช่วงแรกเสียงของเครื่องยนต์นี้เข้ามาใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าช่วงของการเร่งไม่น่าเชื่อว่าเป็นพื้นฐานบล็อก แบบเดียวกันแต่ว่ามีการพัฒนาปรับเรื่องของการเซตการตอบสนองของเกียร์แล้วก็คันเร่งนะครับ โอ้เสียงบน track นี้มาลองตัวเบรกต่อครับแตะเพื่อที่จะชะลอความเร็ว ความรู้สึกหนึ่งที่สัมผัสความแตกต่างของแป้นเบรกสำหรับผู้ขับขี่ใน2 generation นี้ก็คือเรื่องของระยะของตัวแป้นครับถ้าเกิดใน gen เดิมเนี่ยจะรู้สึกว่า เดิมที่เคยขับเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นรถคันหนึ่งที่ถูกปรับเซตมาได้ดีนะฮะแต่พอมาขับในตัว gen ใหม่แล้วเนี่ยความเร็วช่วงระยะในการคุมตัวแป้นเบรกเนี่ยแป้นเหมือนตื้นกว่าแต่ว่ามีความละเอียดมากกว่าผู้ขับสามารถที่จะ แตะควบคุมเบรกโดยที่ไม่ได้ใช้เท้ากดเน้นหรือว่าใช้แรงเยอะแต่สามารถควบคุมความละเอียดในการชะลอความเร็วลงได้ครับ ต่อเนื่องครับก็ใช้ความเร็วเท่าๆกันคือประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันนี้รู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่ชอบครับก็คือเรื่องของตัว Head Up Display ที่ไม่มีแผ่นยื่นๆขึ้นมาแล้วนะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าๆกันครับ อาการและก็ความรู้สึกสำหรับตัวผู้ขับขี่เอง feedback ที่กลับมาที่พวงมาลัยครับถือว่าค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องของความละเอียดที่มากกว่าน้ำหนัก ในการควบคุมแรงสะท้านที่ขึ้นมาน้อยกว่าครับตอนนี้ ความเร็วเท่าๆกันแล้วฟังเสียงอีกทีครับ เจออีกอาการหนึ่งก็คือช่วงจังหวะในการคงความเร็วกับรอบการเปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์ครับ ตอนที่ยกเท้าออกจากแป้นคันเร่งเนี่ย ความนุ่มนวลแล้วก็ช่วงจังหวะการลดตำแหน่งเกียร์ลงแรงกระตุกกระชากน้อยกว่าฮะ โอเค แม้มันจะเกิดขึ้นเร็วมากครับสำหรับ Sneak Preview ในครั้งนี้นะครับเราได้ทดลองแบบแค่สั้นๆได้ใช้เวลาอยู่กับรถในแต่ละ station แค่ประมาณสัก2นาที2นาทีนิดๆแต่ว่าก็เรียกว่าพอได้สัมผัสความรู้สึกที่แตกต่างแล้วก็ได้เห็นอาการเพราะว่าเป็นการ อยู่บนรถโมเดลปัจจุบันแล้วก็ขยับมาในโฉมโมเดลใหม่แบบทันทีก็เรียกว่า พอจะได้ข้อมูลเบื้องต้นกันนะครับสำหรับคลิปในการรีวิวในครั้งนี้ ในภาพรวมสำหรับ Sneak Preview ในครั้งนี้ก็ทำให้คณะสื่อมวลชนได้สัมผัสเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบโครงสร้างตัวถังใหม่ล่าสุด Skyactiv Architecture ในเรื่องของการบังคับควบคุมการขับขี่แบบเปรียบเทียบกับโฉมปัจจุบันกับโมเดลล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวซึ่งรายละเอียดแบบลึกๆขับซ่าของเราจะตามมาอัปเดตให้คุณผู้ชมกันครับ
สามารถติดตามพวกเราทีมขับซ่าเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ clubza.tv ที่จะคอยอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึง YouTube ขับซ่า Channel รายการตัวเต็มไม่มีตัดเนื้อหาออกเพื่อความจุใจและอรรถรสในการรับชม แล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรถคันเด็ดๆ ที่เรานำมาทดสอบกัน
ขับซ่า34